ยังไง
ข้าวแม่น่ะก็ยังอยู่นั่นเด้
อะไร อยากได้ร้อนๆเนาะ
อะไร
นี่บ่แม่นบ่เนี่ย
นั่นนะ
ฮ้อนบ่เมื่อนนะ
แม่นแม่นแม่นร้อนร้อน
โอ้ย
อันนี้ข้าวร้อนนี่
ร้อนร้อนหนูกับมา
ว่า
ร้อนอยู่
โอ้มันดีตอนนั้นได้
มันมันค่ะ
อืม
ปูมัน
มันแล้วกระปูเสียน้ำมันมันเลย
ห้อยนานี่มันก็เริ่มเนาะ
กระปู
เกี่ยวเขาวแนวแล้วนี่แห้งมันแล้ว
เขาไปกวนจนคะแนนหลุดหมดแล้ว
โอ้ย ยังให้กันเด้อคนก็อดเอา เอาลูกชวนใส่บัดนี้มันจะพุ่น
มากินข้าวซะก่อนผู้ซื้อของห้างนะ
เออเอิญเพิ่นกินแน่มา
มาเด้
อืม
อย่า
เอิญทั้งอันแนะนำ
หืม
เอิญ FC หลวงพ่อนำแน่
เอิ้นแม่การ
แฟนครับนะ
เออ
ต้มปลาคอใหญ่ก็มีเอิ้นเพิ่นแหน่
เอาได้ได้ซ้ำคือบ่เอิ้น
ยื่น
เอิ้นเอิ้นมาแหน่
เอิ้นยายตุนเดี๋ยว
ต้มปลาคอใหญ่ของหลาย
เออก็เอิ้นที่ละเอิ้นไผ
ได้
อ๋อ
ก็เอิ้นที่ละ
กินหลายแท้ๆมื้อนี้
มาเด้อมาเด้อมากิ้นข้าวน้ำ
อีผัวเอ ย
มี
กัน
มา
ตุน
น่ะ
กินกันต้มปลาคอใหญ่เด้อมื้อนี้กุ้มเฮามีปลาคอใหญ่เด้
เชะ
กระปุ่นก็มีสุพิษนะมา
ข้าวปุ้นพร้อมบักหลาย
หลายอย่างได้กิน
ยายซื่นพร้อมมาเด้อเบิ่งอยู่เด้อยายซื่น
อ่า
อืมจักคนสิเฮ็ดหยังเนาะ
กินต้มปลาคอใหญ่มื้อนี้
เออ
เขาเพิ่นแล้วเหรอ
ข้าวปุ้นลูกสาวเอามาแต่น้องขามาเด้อมาเด้อ
เขาเพิ่นแล้วหรือทางนอนเบิ่งนะเตี้ย
อืม
หลายแท้ๆได้กินนี่
เบิ่งแล้ว
บ่แม่นเราไปหยอดน้ำกรดอยู่บ่ไป
ย่ำขึ้นเพิ่นก็เบิ่ง
เออ
ผู้ใดประโยชน์
ยายเสื่อน
ย้อนดูได้เลยย้อน
โอ้ยเราบ่ไปเลย
อยู่วัด
ฮะ
ดูได้
อยู่วัดเดี๋ยว
เราบ่ไปเลย
แล้วไป
ว่า
อยู่วัด
หยอดน้ำกรดบ่
ทิศอยู่วัดเห็นข่อยอยู่หันนี่
อยู่บ้านบ่
เราบ่ไปเลย
โอ้มื้อนี้เพิ่นได้เงิน
เห็นเพิ่นจังมีไปเช้านี้หาแต่เพ้อเพิ่นน่ะเว้า
จัก
ไปจ่ายเงินทันที
ข่อยโอ้ยขอโทษเด้
เออ
นั่งอยู่วัด
อ เอออยู่พุ่นละ
เทะเลอยู่
เพิ่น มาเด้อชื่นเอ้ย
นางสาใจเงินจริงมื้อนี้
ขอบคุณหลายได้อมื้อนี้ต้มปลาคอ
พยายาม
เอาใจ
บากใหญ่นางล่ะ
ใจหนีแล้วเนาะเสียว่าใจหนีใจเงินอืมก็ต้นต้นต้นเขาเอิ้นใจใจต้น
ไอ้ต้น
แต่ผู้ใดยืมก็ใจดอกพร้อม
ยายต้นใจดอกพร้อมแล้วมื้อนี้
อ่าครับผู้ใดยืมน่ะ
ใครยืมก็เด็ก
ยาวีหน่อยแมงวันหัวเขียวนั่นเลย
ผู้ใดบ่ยืมก็ใจแต่ต้น
ขายท้องเลย
อืมถึงมา
แล้วว่ามื้อนี้ยายการน้ำมีแต่หัว
อืม
บอกมามีแต่หัว
จากคนหัวดีบ่
บางบางทีเขาก็ได้ยินบางทีเขาก็ไม่ได้ยินเนาะ
โอ้ย กิน
เอาเพิ่นเขากล่องน้ำแน่เพิ่นอยากเข้าได้กันนะเพิ่นอยากเข้ากล่องน้ำเด้น่ะ
ย่ามไปนอนกลางคืนน่ะนอนเบิ่งเป็ดตะเบิ่งคือหยังอืม
โอ้แมงวัน
บ่ได้เบิ่งเนาะยายตุนยายชื่นน่ะเบิ่งแล้วล่ะ มันกินหลายสัตว์บ่มีใครสันหลายสัตว์
อ่า
มันไปเอาไม่
ภาษา
หืม
งานปริวาสปลาร้าปี๊บหนึ่งนะ
หืม
งานปริวาสอะ
อืมปีกายนี่
ปีนี้ก็ได้ปี๊บหนึ่ง
โอ้
ได้แล้วบ่
สั่งแล้ว
บ่
โอ้
ฟังยัง
สั่งเนาะ
ปลาร้าปลาร้าปักปลาแดกปลาแดก
น้ำปลาร้า
ปลาแดก
ปลาแดกหนึ่งปีบ
เอา
อืม
ปลาแดกตอนบ่หรืออิหยัง
เป็นเอาเอาไม่ปีกายนี่คักคือยังประเด็กตอนเพิ่น
ค่ะค่ะปลาแดกตอน
ผู้ล่าง
อ่า
นี่ประเด็กตอน
ได้ได้เจ๊
โอ้ยยุยมันอยากแก้วเลยได้มันกินแก้ว
อืมแซ่บบ่อยู่บ่ได้ซิมได้ผู้กินก็ได้
เขาเบิ่งอยู่ บ่เขาเล่าว่าเราสิจำ
อืม
เราคุยเอาได้
เอ้าต้มปลาคอนี่ไปสดนะนี่แซ่บอยู่เด้
คุยเอาได้ปลาอันแก้วนะโอ้ยสิไปทางไหนเนาะกันหน่อย ตาแขนจอกนี่
ถือกับตาคือ
คือคือแท้ๆใช่เอาได้กับหลวงพ่อคือกระตาคือแท้ๆนะ
มาไปเดี๋ยวไปจัง
อืม
เออ
ว่าจะถามยังยังไงอยู่
ถามไง
คือบ่ใส่คือบ่เอาพริกสด
โอ้พี่ตรวจบ่มือไม่ก็
อืม
มือนี้ทำงานหลายแผนกมือนี้
แม่น
มีเวลาเผา
อ่า
อีหลีเนี่ย
แผนกไหนแน่
หลายแผนกแผนกกรอกน้ำบ่
แก้วแก้วอ่ะ
แม่น
เอา
คุยเอา
พยาสามมาเบิ่งอันนั้นน้ำให้นั่นแรงขึ้นเรียนลงอยู่
เห็ด
กะสิเพียต้องคุย
แสบคอก็ยังกินเนี่ยนี่
เอาว่านว่านเฮ็ดหยังไงว่านน่ะ
เมื่อวานนี่ล่างกล่องอยู่บ่น่ะงั้น
ล้างสะกอง
โอ้จะว่องไปบ่
อืม
อืม
นึกมันได้บ่ยัง
อืมอืม
บรรทัดมันอ่อน
เนาะ ตกกระจื้อน้ำมันงาดละ
อืมพัดลมนะอ่อนเพิ่นจะขายเบิ่งมื้อนี้นะพ่อใหญ่สา
อืมอืมอืม
ขีดสนิมหลายบ่หรือหยังจังบ่พัดแห้ง
อืม
มันก็เลยน้ำมันเลยบ่ดันน้ำ
เห็นให้มันแล้วซะมันเป่งจุกหล่อมากครับบางใหญ่มันก็ดี
ก็ให้เปลี่ยนใส่กล่องบ่
อืม
เว้นไหนเวลาเปลี่ยนใส่กล่องมันบ่
จ๋า
โสดหาหรือบ่ก็ได้บ่ได้ว่าเนี่ยเพิ่นเฮ็ดอยู่เบิดมือตะวงเสิร์ชหา
เสิหายเสิหายยัง
อืม
หาเพิ่นจะมาล้างกองให้นะกองใหญ่
อืมอืม
ไม่ถามโรงเรียนนะโรงเรียนเขาล้างบ่อย
จังว่าเนี่ยแหละบอกให้ไปถามครูสอนเด้บอกเพิ่นว่า
อย่าเว้า
มันเป็นบริษัทมันต่อมา.